สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายไหมจะมาทำเมนูเมนูใหม่ค่ะเมนูนี้ ปลานิลทอดกรอบผัดกะเพราแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะมาดูกันเป็นเมนูแรกยังไม่เคยทำมาก่อนค่ะแต่สามียายไหมเป็นคนทำค่ะแต่ยายไหมเป็นคน เตรียมไว้ให้ทุกอย่าง ยายไหมก็นำปลาไปล้างเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องค่ะปลานิลตัวใหญ่ๆค่ะแล้วก็ปลานิลล้างก็ล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มค่ะ นี่ค่ะปลานิลตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า เนื้อแน่นๆค่ะสดๆเลยค่ะเนี่ยยายไหมล้างสะอาดสะอ้านแล้วค่ะเดี๋ยวจะนำไป เอาแล่เนื้อค่ะ ค่ะยายไหมก็แล่เนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเนื้อสดๆเด้งสวยๆเลยค่ะเด้งๆเลยค่ะเนื้อปลานิลค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวยายไหมก็จะไปทำแล่อีกอีกด้านหนึ่งค่ะเนื้อปลาปลาตัวใหญ่ค่ะ สดๆค่ะวันนี้แซ่บๆค่ะ นี่เรียบร้อยอ่าตัวปลานี้เราจะไปต้มยำก็ได้หรือจะไปทอดกรอบก็ได้ค่ะแต่ยายไหมเอาเก็บไว้ต้มยำ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะเราก็จะมาผ่าตรงกลางค่ะ ผ่ากลางให้มันได้ ให้มันได้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋านี่เรียบร้อยแล้วค่ะยายไหมสไลด์เนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้ได้เยอะมากค่ะพี่น้องจ๋าจานใหญ่ๆเลยค่ะเนื้อปลาสดๆเด้งๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายไหมก็จะเตรียมเอาแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ใส่เกลือไปเพื่อให้มันมีความรสชาติขึ้นมานิดนึงค่ะไม่ให้มันจืดค่ะ แต่อย่าใส่มากนะคะเดี๋ยวเค็มเพราะเราต้องไปผัดกะเพรานี่ค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็ ขยำค่ะ ขยำเสร็จแล้วยายไหมก็จะเติมด้วยแป้งทอดกรอบค่ะนี่ค่ะโรยลงไปเพื่อทอดไม่ให้เนื้อปลามันติดกระทะค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ ผสมคลุกให้เข้าเนื้อปลาสักน้อยนึงค่ะพี่น้อง ค่ะเสร็จเรียบร้อยยายไหมก็จะไปเอากระทะใส่น้ำมันร้อนๆนี้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันร้อนน้ำมันร้อนค่ะ นี่ค่ะน้ำมันใหม่ๆค่ะ นี่ปลาแล้วก็ผสมให้เรียบร้อยแล้วผสมแป้งทอดกรอบ นี่ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะยายไหมก็เอาปลาลงไปใส่ค่ะ ใส่ปลาลงไปค่ะ อย่าไปค้นนะคะเด้ออย่าเดี๋ยวมันสิเละค่ะพี่น้องจ๋าให้ปลามันเซ็ตตัวให้มันกรอบฟูขึ้นมาก่อนแล้วค่อยค้นค่ะค่ะถ้าเราไปค้นตอนนั้นเนื้อปลาเนื้อปลามันจะเละค่ะพี่น้องจ๋ายายไหม เอ่อเขี่ยให้ให้ทั่วถึงกันค่ะให้ทั่วถึงน้ำมันค่ะ ค่ะปลาเหลืองแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะฟูขึ้นมาแล้วค่ะยายไหมก็จะกลับอีกข้างนึงค่ะนี่ค่ะเนื้อปลาจะได้ไม่เละค่ะพี่น้องจ๋า เมนูนี้บอกเลยว่ายายไหมทำครั้งแรกค่ะ ยังไม่เคยทำเมนูนี้เลยค่ะ ปลานิลทอดกรอบผัดกะเพราค่ะแซ่บๆค่ะเมนูนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ค่ะ ปลาเหลืองแล้วค่ะพี่น้องค่ะกรอบขึ้นมาแล้วค่ะยายไหมก็จะเตรียมตัวตักขึ้นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า กรอบๆเหลืองๆอลามนี้เรียบร้อยค่ะตักขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สวยมากๆค่ะเนื้อปลาสวยมากค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ เราอย่าไปใช้แป้งเยอะนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแป้งแบบโอบปลาซะจนแบบกลายเป็นปลาทอดกรอบ แบบ ปลาทอดไปกินกับคู่กับน้ำจิ้มอะค่ะ แบบนั้นนะมันจะกรอบไปอ่ามันจะใช้แป้งเยอะไปค่ะอันนี้เราเอาแป้งแค่โรยๆค่ะผสมลงไปนิดเดียวค่ะ ค่ะไปดูขั้นตอนตอนผัดกะเพราค่ะพี่น้องค่ะเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ตำพริกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพริกกระเทียมค่ะไปดูสามียายไหมเป็นคนผัดค่ะ
วันนี้
ผัดกะเพราปลานิลทอดกรอบค่ะพี่น้องค่ะนี่กำลังผัดพริกอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ผัด พริกให้หอมก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำลงไปนิดนึง รสชาติแซ่บๆเลยนะ
อืม
ปรุงรสด้วยได้
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยค่ะ
ซอสฝาเขียว
ตาม ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาสักหน่อย เติมด้วยน้ำปลาสักหน่อยค่ะ ให้ความเค็มขึ้นมาเพราะปลามันจะ
น้ำตาล
ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ผงนัวสักหน่อยเนาะ
อ่าผงนัวสักหน่อยนึง รสดี
ตามด้วยรสดีสักนิดค่ะนี่ค่ะปรุงรสให้ได้รสก่อนเนาะปรุงรสก่อนนะแซ่บๆก่อน ค่ะปรุงรสก่อนค่ะ ผัดกะเพราฉ่ำๆค่ะ
อืม
อืม ผัดอ่ะชิมสักหน่อยค่ะเป็นไง
อร่อยแซ่บ
ได้รสแล้วเหรอ
อืมแซ่บแซ่บไหม
ได้แล้วเหรอ โอ้โหแซ่บแล้วค่ะ มันอยู่ที่น้ำพริกนะที่เราจะทำให้มันแซ่บๆเนาะ
อืม
ได้แล้วก็ใส่ปลาไปใช่ไหมคะ
ใส่ปลา
ใส่เนื้อปลาที่เราทอดไว้ลงไปค่ะ ดูดูเนื้อปลานี้ดูหน่อยนี่ค่ะทอดไว้ใส่ปลา ค่ะก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่กะเพราตามลงไปค่ะ
เติมน้ำหน่อยจะแห้งไปใส่กะเพราอะ
จ้ะ
จะไม่ฉ่ำ
ผัดเนื้อปลาให้เข้ากันก่อนค่ะ ผัดเนื้อปลาไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ
ใส่กะเพรา
อย่าให้น้ำลงนะอืม ค่ะแล้วก็เติมกะเพราลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆพี่น้องค่ะนี่เมนูผัดครั้งแรกนะคะเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บมากๆค่ะ
อ่า
ปลานี่ค่ะแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าความแซ่บ อืมฉุนมากเลยหอมมากเลย หอมทั่วบ้านเลย กลิ่นไปถึงถนนเลยค่ะเนี่ย ผัดผัดผัดไม่ดู นี่ตักขึ้นโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหปิดไฟโอ้โหน่าทานมากๆค่ะยายไหมแอบชิมแล้วค่ะ แซ่บมากค่ะพี่น้องจ๋า นู่นค่ะมาตักให้ดู ยายไหมตักให้ดูดูสีสันค่ะบอกว่าแซ่บมากค่ะพี่น้องค่ะปลานิลผัดกะเพราทอดกรอบค่ะปลานิลปลานิลทอดกรอบผัดกะเพราแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะลองทำดูกันนะคะ ดู อื้อหือคลุกข้าวสวยนี่สุดยอดพี่น้อง ดูดูความฉ่ำค่ะ นี่ค่ะ ยายไหมบอกเลยว่าหลายคนต้องอยากกินแน่ๆเลยค่ะบอกว่าโอ้โหยายไหม อันนี้กินคู่กับอะไรไหมแซ่บที่สุดค่ะไข่ตุ๋นค่ะไข่ตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้สามียายไหมเขาก็เตรียมตักใส่จานค่ะนี่ค่ะอาจจะมองไม่เห็นชัดสักหน่อย ค่ะตักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะดูค่ะโชว์หน่อยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะสีสันบอกเลยผ่านทุกอย่างค่ะนี่เมนูทำครั้งแรก ผัดอ่า ปลานิลทอดกรอบผัดกะเพราค่ะบอกเลยจัดไปค่ะเมนูนี้แซ่บมากๆอร่อยมากๆค่ะยายไหมกินไปเรียบร้อยแล้วค่ะถึงมาบรรยายใส่ค่ะบอกเลยว่าสุดยอดเป็นเมนูครั้งแรกที่ทำผ่านแล้วไม่ผิดหวังด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆเมนูนี้ค่ะพี่น้องค่ะข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องจ๋ากินคู่กับไข่ตุ๋นวันนี้ค่ะยายไหมทำไข่ตุ๋นอร่อยมาก คู่ไข่ตุ๋น ผัดกะเพราเผ็ดนิดนึงไข่ตุ๋นออกจืดนิดนึงโอ้โหเข้ากันอมลำค่ะพี่น้องค่ะแซ่บหลายค่ะ ยายไหมบรรยายพี่น้องก็อยากกินน้ำไปไปกินน้ำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับยายไหมน้ำนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะแซ่บๆค่ะ